ถือว่าของมัน อุ้ย
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มา survey ค่ะ เขาเรียกถูกไหมถูกไหม
หนูมีหน้าที่อะไรวันนี้
อ๋อ หนูมาเป็นคนเหมือนเป็นไกด์ค่ะ
ไม่พี่หนึ่ง เอาของมาเก็บที่หอแล้วนะ
ติดรถเขามาอย่างเงี้ย
ทำไมต้องพาสองคนนี้มาครับเนี่ย
เพราะว่าจะติดคณะศึกษาศาสตร์ของศิลปากรแล้วค่ะ
เรา เราเป็นรุ่นน้องค่ะ เอาแนวตั้งแนวนอนอ่ะ
อ่ะแนะนำหน่อย
นี่นะคะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจารย์
นี่ใคร
นี่ก็คือรูปปั้นศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ เป็นผู้วางรากฐาน ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
อะไร
ไม่ใช่ศาสตร์อะไรอะ
เอ้ยหนูอ่านได้นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าถ่ายอะไรเนี่ย
แต่กรรมเขาก็จะแบบมานั่งวาดรูปกันตรงเนี้ยเต็มเลย
นั่งวาดรูปตุ๊ตู่
ใช่ แบบนั่งวาดรูปวิวอ่ะเขาก็มาสเก็ตภาพตรงเนี้ยเต็มเลย นู่นอยู่เห็นไหม น้องทำร้ายน้องจะไม่ทำร้ายไม่เขาก็จะมองเราเฉยๆ
ไม่ เขาก็จะมอง
ใช่ เขาจะมองแบบว่าทำไมสวยจัง
อุ้ย โดนตู้ตู้มองว่าสวยนี่ต้องดีใจดีไหมเนี่ย
ใช่
Hi hello
ตัวอ้วนสมบูรณ์ดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มากค่ะอาจารย์
ตัวที่ใหญ่สุดชื่ออะไรนะ
โอ้หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูไม่รู้ว่าตัวไหนอ่ะนี่ ดูตัวนี้
ว้าว
นี่น้องอยู่ในน้ำก็มี
มองเฉยๆ
ไม่เคยมีไม่มีประวัติเด็กโดนกัดใช่ไหม
ไม่มีค่ะ เป็นมิตรกับ ทุกคน ปลาเต็มเลยตัวใหญ่มาก แบบเปิดเทอมอย่างเงี้ย จะมีคนอะมาขายตรงเนี้ย ตรงโต๊ะนั่งเนี้ย อาหารปลา แล้วเขาก็จะขาย แล้วคนก็จะมาให้กัน
เอาฝั่งนี้ไม่มีน้องเลย
เดี๋ยวก็มีบางวันก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยนู่นไง นู่นอุ้ยหนูได้เอแน่น้องกำลังจะขึ้นน้องต้องขึ้นแน่น้องต้องขึ้นแน่ไม่รู้ยังไม่ติดแต่ว่าได้เอไว้ก่อน
น้องอยู่ไหน
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นแสดงว่าไม่ได้ละ
น้องเดินมา เห็นน้องเดินมาไหม
เอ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 
ปกติเขากินอะไรอ่ะ
เป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
ปลาค่ะ ถ้าแบบว่าแบบเขาให้อาหารอยู่อย่างเงี้ย จะมาและมาออ เพราะว่าปลาเยอะ
เอา
แล้วก็มาจกปลา
เป็นห่วงโซ่นะ
อุ้ยนี่ไง
ไกลมากเขาเห็นแล้วนะแล้ว
ไม่เดินมาทางนี้
เดินกลับไหมล่ะ
หน้าออกมาพี่ตกใจเลย แล้วก็ชะงักกันทั้งคู่นะแล้วก็เดินหมด
ไม่มีเกาะต้นไม้ใช่ไหม
ขึ้นได้เหรอ
มีบางตัวนะ
มี
จริงเหรอ
แบบเดินมาเรียนอะขึ้นไปนอนบนอยู่ต้นไม้อะ
เอ็ถึงว่า
อืม
ปีนต้นไม้
แล้วเวลาอย่างเงี้ยเขาจะทำอย่างเงี้ยเนี่ย ติดอยู่เงี้ย
เหมือนเต่าเลย เฮ้ย
บางตัวปากเป็นแผลด้วยนะ
จะมาฉกปะเนี่ย เอ้า
จะมากัดปลามากินปลามากินเดี๋ยวคอยดูนะปลากระจาย เห็นไหม
โอ้
ปากเบี้ยวอ่ะปากเป็นแผลไอ้ตัวนี้นี่เนี่ย
ก็เอง ก็เองอ่ะทำปลากลัวหมด อุ้ยถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นมา
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น มันเหมือนคนเลยเห็นไหม
อุ้ยมัน
ค่ะคอยดูตึกวิศวะนะคะ
ไม่แต่ยังไม่เคลียร์ว่าทำไมพูดถึงโรงยิมมันต้อง present ผู้ชาย
ไม่ก็นักบาสมันต้องเยอะอยู่แล้วไงคะเพราะว่ามันเป็นโรงยิมไงมันก็ต้อง
เขาอาจจะเป็นยิมอื่นก็ได้ไงแต่ว่านักบาสเยอะ
มันมีไม่มันมีนักบาสมาเล่นตรงนี้เยอะแล้วหนูก็เลยมาเล่นแบดเยอะเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยก็คือความจริง ความจริงก็คือ พี่หนึ่งต้องการจะบอกว่าเนี่ยโรงยิมมีผู้ชายหล่อๆนะมาเล่นได้นะอย่างนี้ไง
ไม่ เออใช่ใช่ ใช่ อันนี้คือ
อาจารย์ก็ไม่เข้าใจ
คณะวิศวะค่ะ
อืม
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยไหมคะตึกสวยมากค่ะ
วิศวะ
มาเรียนไหมคะแต่ค่าเทอมเป็นแสนเลยค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้ของใช่ค่ะของวิศวะเพื่อนบอกว่าคณะวิศวะที่มาเรียนคือรวยทั้งนั้นเลยค่ะ
แอดซู อ๋อนึกว่าจะบอกว่างานดี
มีงานดีด้วยค่ะแต่ยังไม่เคยเห็นเลยอะ
งานดีด้วยด้วย
เอาเหรอ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยมีโอกาสมาเจอกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ตึกกันไกลกันหรือไงอ่ะ
อ๋อไกลสิคะอาจารย์จากศึกษาจากนี่แต่เล่นไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้ไม่เคยเลย
อ๋อ อยากได้เกียร์ไหมล่ะ
ไม่
ดี
โอ๊ยไม่รีบจานโอ๊ย ไม่เอาดิอย่าเผาเรื่องนี้สิ